อ่ะตีความตรงนี้ครับ อ่ะตีความได้ว่า ตีความได้ว่า
ราคาเดิมถ้าราคาเดิม100 บาท
อืม
จะลดลง15 บาท
อืม ราคาใหม่จะเป็น
100 ลบ 10
100 ลบ 15อันนี้มาจาก100 ลบ 15นะ อ่ะทีนี้ก็มาเลือกใช้ครับ มาเลือกใช้นะค่าจริงที่รู้มา ค่าจริงที่รู้มา ลดลง21 บาท ค่าจริงที่รู้คือส่วนที่ลดลง ดังนั้นท่อนนี้เอามาใช้ คำถาม จะลดเหลือกี่บาท ลดเหลือก็คือราคาใหม่แล้วใช่ไหมลูก
ใช่
งั้นจะเอาสองท่อนนี้มาใช้ครับ เอาสองท่อนนี้มาใช้อยากรู้อะไรเอาสิ่งนั้นไว้ขวา อยากรู้ว่าลดเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็คืออยากรู้ราคาใหม่ จึงต้องเอาราคาใหม่ไว้ขวาครับ เราก็เริ่มเทียบนะครับ ถ้าราคาลดลง15 บาท ราคาใหม่ จะเท่ากับ85 บาท บรรทัดที่2เทียบ1ถ้าลดลง1 บาท ราคาใหม่จะเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ ลดลงมา15 เท่า ตรงนี้ก็ต้องลดลง15 เท่า ลดลง15 เท่าก็ต้องหารด้วย15แล้วก็มาเทียบว่าจริงๆแล้วมันลด21 บาท งั้นราคาใหม่ จาก1มาเป็น21มันเพิ่มขึ้น21เท่า ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้น21เท่าก็เอา21คูณ5ตัด ได้3 5ตัดได้17 3ไปตัด21ได้7 17 7 119ก็สรุปว่าราคาใหม่จะเป็น119บาทนะครับ เพราะฉะนั้น จะลดเหลือ119บาท